วันนี้นะคะทุกคนแหม่มจะพาทุกคนมาดูที่ดินแปลงนี้ เห็นไหมเอ่ย นี่นะคะ
ที่ดินแปลงสวยมากเลยนะครับ
สวยมากเลยค่ะ แบบว้าวเลยแหละนะคะ อันดับแรกเลย แปลงนี้คือติดถนนสาธารณะตรงนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นถนนสาธารณะที่กว้างมากๆนะคะ
ใช่ครับ
ใช่เนี่ยกว้างอ่าตั้งแต่รถเราใช่ไหมคะ ด้านหน้า ด้านหน้าเดี๋ยวแบบพามาดูตรงนี้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวเรามาดูหน้ากว้างของที่ดินกันนะคะ
ที่ดินแปลงนี้น่ากว้างมากๆเลยนะครับ
ตามมาเลย ใช
ติด่ถนนสาธารณประโยชน์นะครับ เอ แต่เมื่อกี้ขับเข้ามาจากถนนใหญ่ไม่ไกลเลยครับ นิดเดียวเอง
ไม่ไกลไม่ไกล เดินทางสะดวกมากเลยนะคะ ก็ด้านซ้ายมือนะคะ ด้านซ้ายมือของที่ดินตรงไหนเอ่ย
นี่จ้า ตรงนี้
อ่า นี่นะคะ ด้านซ้ายมือตรงนี้เลย ก็ดูไม่ยากนะคะ ทุกคนดูไม่ยากเป็นแนวมันสำปะหลังใช่
เป็นแนวมันสำปะหลังอยู่แล้ว
นะคะ ก็จะประมาณนี้อ่ะ เราก็จะมีเขตแบบเขตแนว อันนี้นะคะ เริ่มต้นก่อนเลยก็คืออยู่ด้านซ้ายนะคะ ด้านซ้ายตรงนี้นะคะ แล้วก็อ่ะฝั่งขวามือนะคะ จะมีบ้านคนนะคะ จะเป็นแบบเพื่อนบ้าน อันนี้เป็นเพื่อนบ้านเราสามารถต่อไฟฟ้าได้ตรงนี้ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามด้านซ้ายของแปลงที่ดินก็จะมีเพื่อนบ้านเช่นเดียวกันนะคะมีเยอะเลยล้อมเลยนะคะ
ได้ครับ
แล้วก็หน้ากว้างของที่ดินอ่ะเดินตามมาเลยนะคะ คุณนัท
ครับ วันนี้เรามานี่อากาศเย็นเย็นอีกแล้วนะครับ
อันนี้
แดดร่มลมตกอีกแล้ว
ใช่ <laughs> แบบจะบอกว่าแบบ
รู้สึกสบายมาก
ใช่ฝนตกเลย แล้วก็ฝั่งตรงข้ามที่ดินนะคะ อันนี้เดี๋ยวถ่ายให้ดูที่ดินด้านหน้าก่อนนะคะ ทุกคน อันนี้จะเป็นที่ดินด้านด้านหน้านะคะ แบบหน้ากว้างมากเลยนะคะแปลงนี้บอกไว้ก่อนนะคะ ทุกคน เนี่ยค่ะ อ่า แต่ว่าจะอาจจะมีหญ้านิดนึงเนาะ
ครับ ด้านหน้าที่ดินนะครับ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามด้านหน้าก็เป็นบ้านคนอีกหลังหนึ่งนะครับ
ใช่ เป็นบ้านแล้วเขาจะมีต้นไผ่สวยๆอยู่ตรงนี้
อ่า
มีเพื่อนบ้านนะคะ ตรงนี้ถนนสาธารณะเนี่ยสามารถที่จะออกไปฝั่งนู้นก็ได้นะคะ ออกไปทางนู้นได้เลยใช่
ใช่ครับออกได้หลายทางเลยครับ เข้าออกได้หลายทาง
แล้วก็เมื่อกี้อย่างที่แจ้งมีทั้งน้ำประปาไฟฟ้าครบหมดเลยที่ดินหน้ากว้างมากสวยขายราคาถูกนะคะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเราจะพาไปชมข้างในกันนะคะ
ทางนี้จ้ะ เข้าทางนี้ ทางนี้จ้ะ
ตรงไหนดีคะ อ๋อ ตรงนี้เนาะ
ตรงนี้ครับ หน้าที่ดินมาถึงนี่เลยนะคะ
ปัจจุบันอ่ะเดี๋ยวให้ดูด้านขวา ด้านขวาคืออยู่ตรงนี้ เขาก็จะมีแนวเขตอยู่แล้ว
อันนี้คือแนวเขตด้านขวานะครับ
ใช่ เขาจะมีแนวเขตที่ดินอยู่แล้ว
ส่วนด้านข้างแนวเขตด้านเนี้ยครับ ปลูก อ่า ทำนานะครับผม
อันนี้เป็นทางเข้านะคะ
ได้ครับ ที่ดินกว้างมากๆเลยนะครับ อันนี้คุณแหม่มจะพาไปดูด้านตรงกลางที่ดินก่อนนะครับ
แบบจะเข้ามาพามาดูข้างในว่าเป็นยังไงบ้างนะคะทุกคน ตอนนี้ในที่ดินแปลงนี้นะคะ เขาก็ ให้เช่าปลูกมันสำปะหลังอยู่นะคะนี่ค่ะ
ใช่ครับ
อ่าใช่แล้วก็
แล้วไม่ต้องกลัวร้อนนะครับ เนื่องจากว่าในแปลงที่ดินเรามีต้นไม้ใหญ่อยู่นะครับ
ใช่ ว้าย โอ้ยขออภัยนะคะ <laughs> ทำดินเขาทรุดลงไป เป็นไรไหมเนี่ย
เดินเดินตามร่องจ้ะ เดินตามร่องเดี๋ยวล้ม
เดี๋ยวเดินตามร่องนิดนึงนะคะทุกคน ไป
อ่าที่ดินนี้ก็จะปลูกมันเต็มพื้นที่นะครับ
เพราะว่า อ่ะ เพราะว่าฝนตกไงคะดินแฉะ นิดนึง อุ้ย อ่านี่นะคะก็ที่ดินนะคะทุกคนยาวไปถึงฝั่งโน้นเลย ลึกนะคะลึกไปถึงฝั่งโน้น
ใช่ครับ ตรงนี้คือด้านหน้านะครับ
ใช่ แล้วก็ด้านข้างแปลงที่ดิน ฝั่งขวามือใช่ไหมคะก็คือตรงนี้อันนี้พื้นที่ใกล้เคียง
ใช่จ้ะ ใช่เขาทำนา นาข้าว
เขาน่าจะทำนา แปลงของเราตรงนี้คือ ปลูกมันสำปะหลังหน้ากว้างมากจริงๆสวยเลยค่ะเป็นแนวเลยนะคะ แบบนี้ ราคาก็ขายถูกมากมีโฉนดคุดแดง นะคะเป็นโฉนดคุดแดงนสสี่จอพร้อมขายพร้อมโอนโอนกรรมสิทธิ์ได้เลยค่ะถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะก็คือโทรมาได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด แปด ค่ะหรือจะเป็น ไอ ดี ไลน์ ก็ได้นะคะ ไอ ดี ไลน์ ก็ ศูนย์ หก สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด แปด เช่นเดียวกันนะคะ
เราไปดูหลังที่นิดนึงนะคะ
ได้ค่ะจะพาไปต่อที่ดินข้างหลังกันเลยดีกว่า
นี่มีต้นไม้ใหญ่นะครับ
ใช่
ในที่ดิน แหมบรรยากาศนี่ร่มร่มเย็นมากเลยนะครับ
อืมใช่ค่ะ
เหมาะเลยครับที่คนที่ต้องการสวนเกษตรนะครับ โคกหนองคลองนา
อืมใช่แล้ว
เกษตรหลังเกษียณเนี่ยในแปลงนี้เลยครับใกล้เมือง
สองไร่ใช่
นะครับ สองไร่นะครับ กำลังพอดิบพอดีนะครับ ราคาไม่แพงด้วย
ค่ะ
นี่แปลงด้านในอีกแปลงหนึ่งนะครับ เขาก็ปลูกมันนะครับ
ใช่แล้ว นี่พามาดูข้างในโอ้โห สองไร่เนี่ยคือ
แนวนี้จ้ะ แนวเค
ตรงนี้เลยใช่ไหม
จ้า
เล็กๆเนี่ยเนาะ ต้นเล็กๆมันกำลังแบบกำลังเจริญเติบโต นะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาพาไปดูทางนี้เพิ่มเติม อันนี้จะพามาดูความลึกของที่ดินนะคะ
อันนี้เรา
ไหว
เราบุกเข้าถึงท้ายที่ดินเลยนะครับ เพื่อให้
ใช่
ได้เห็นสภาพจริงๆของที่ดินนะครับ ว่าอุดมสมบูรณ์แบบไหน
ค่ะ
แล้วก็ใกล้ถนนยังไงนะครับ
อ๋อ
ซึ่งท้ายที่ดินเนี่ยใกล้มากเลยครับ ถนนเส้น อ่าโนนไทยโคกสูงนะครับ
เชื่อมต่อกับสุรนารายณ์นะคะ
ใช่ครับ ถึงแล้วนะครับหลังที่ดิน
โอเค ขอรูปหน่อยค่ะ
อันนี้อันนี้ด้านหน้าที่ดินนะครับ
อุ้ยพี่นัทมันเป็นต้นอะไรเยอะมากเลยนะสวยมากเลยตรงนั้นนะ เหมือนต้นแบบสวยงามเนาะ เนี่ยค่ะ เหมือนต้นไม้แบบสวยงามอ่ะ
อุดมสมบูรณ์มากเลยนะครับเป็นระบบนิเวศ
ใช่อันนั้นต้นแบบเหมือนต้นไม้สวยงาม เขาเรียกว่าต้นอะไร
ไม่รู้ว่าต้นอะไรนะครับ เหมือนต้นด่างนะครับ
อืมเยอะเลย จริงๆอ๋อ
ไหนน้องแมม น้องแมมระวังแฉะนะคะ
ค่ะ เพราะว่าฝนเพิ่งตกนะคะเพิ่งเพิ่งหยุดไปเมื่อสักครู่นี้ อาจารย์มาขอตัวมาทางนี้กันดีกว่า
อันนี้คือตรงตรงท้ายที่ดินนะครับ ซึ่งพื้นที่กว้างมากเลย
โอ้ย ค่ะ
นะครับผม
อือฮะ
เย็นสบายมากเลยนะครับ
มีเถาวัลย์ คิดถึงหนังจักรจักรวงๆเลยค่ะมีเถาวัลย์ <laughs> มา เดี๋ยวเราพาไป
น้องน้องแมมคะ
ดูที่ดินข้างหน้าดีกว่าจ๊ะ
ถ้าคนที่สนใจจะติดต่อมาได้ที่เบอร์อะไรนะคะ
ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์หกสาม แปดสี่หนึ่ง สองหนึ่งแปดแปด นะคะ แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ ค่ะ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์หกสาม แปดสี่หนึ่ง สองหนึ่งแปดแปด นะคะ หรือติดต่อที่เพจ Facebook นะคะ ขายที่ดินและอสังหาทุกชนิดค่ะ
อ่า
แล้วก็ YouTube นะคะ ช่อง YouTube ของเรา เอ็น ดับเบิลยู Real Estate เจ็ดแปด ค่ะ
ได้ครับ
บ๊ายบาย
ถ้าสนใจก็ติดต่อมาเลยนะครับ แปลงนี้ถูกมากๆจริงๆนะครับผม
ใช่ ขายถูก ทำเลดี ที่ดินสวย มีโฉนดนะคะ
ใช่ครับโฉนดพร้อมโอนเลยนะครับ
อ่า เราแจ้งอีกครั้งหนึ่งนะคะว่า ที่ดินแปลงนี้นะคะ ทุกคน เดี๋ยวเรามาทางนี้ดีกว่า จะได้เห็นที่ดินด้วย <laughs> นู่นนะ เราไปทางนู้น ใช่ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ทุกคน ตั้งอยู่ที่ บ้านตะคร้อนะคะ ตั้งอยู่ที่บ้านตะคร้อนะคะ ตำบลด่านจาก อำเภอโนนไทยนะคะ จังหวัดนครราชสีมา หรือว่าโคราชบ้านเอ็งนะคะ ใช่ อ่ะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวชมที่ดินกันรอบๆเลยนะคะ
ย้ำนะครับว่าแปลงนี้ไม่ร้อนนะครับ แล้วก็มีโฉนดพร้อมโอนครับ นี่หลักเขตอีกหลักหนึ่งนะครับ
ใช่ค่ะ ที่ดินเขากว้างมาก หน้ากว้างสวยเลยค่ะ
หน้ากว้างสวยนะครับ ติดถนนสาธารณประโยชน์นะครับ แล้วก็ไม่ไกลจาก ถนนสายโนนไทยโคกสูงนะครับ สะดวกสบายเลย
เมื่อกี้เรามาจากโลตัสเนาะ ใช้เวลานิดเดียวเอง
ใช่ค่ะเมื่อกี้มาจากโลตัสโนนไทยนะครับ
ใช่ แป๊บเดียว
หรือตัวอำเภอโนนไทยนะครับ แป๊บเดียวเองครับผม
ค่ะ
นี่น้องแหม่มกำลังลุยลุย ลุยโฟวิวอยู่นะครับ <laughs>
เรามาทำนี้ เมื่อกี้ทำดินเขาซุดไปแล้ว เมื่อกี้ทำดินเขาซุดไปแล้ว แปลงนี้นะคะ ต้องแจ้งนิดหนึ่งว่าปัจจุบันนะคะ ให้เช่าปลูกมันสำปะหลังอยู่นะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจที่จะเป็นเจ้าของก็ โอนได้เลยซื้อขายพร้อมโอนนะคะ แล้วก็อาจจะแบบให้ผู้เช่าเนี่ยเขาเก็บเกี่ยวผลผลิตก่อนนะคะ ก็ไม่นานนะคะ แป๊บเดียว
ใช่ครับ
ใช่ นี่เดี๋ยวจะให้ดูถนนฝั่งนี้ก็ออกไปข้างนอกได้เช่นเดียวกัน เนี่ยค่ะ ถนนดีค่ะ ถนนดีแบบ confirm เลยเนาะ
นี้เรามาถึงถนนสาธารณประโยชน์แล้วนะครับ
ใช่ อันนี้เป็นถนนอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งแล้วก็ออกทางนี้ แล้วก็เมื่อกี้นู่นบ้านคนอีกฝั่งหนึ่งก็คือถนนลาดยาง
ใช่ครับ
ใช่ค่ะก็คือออกมานิดเดียว
อ่าแนวถนนที่ท่านเห็นนะครับ ก็คือแนวถนนเส้นอ่าโคกสูงโนนไทยนะครับ เดี๋ยวราคาแล้วก็พิกัดเดี๋ยวทิ้งไว้ให้ที่ใต้คลิปนะครับ สามารถกดดูได้เลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ สนใจไหมคะสำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะ แหม่มทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าที่ดินแปลงนี้มีคุณสมบัติอย่างไรนะคะ ที่ดินแปลงนี้เนื้อที่นะคะสองไร่ค่ะสองไร่พอดีเป๊ะเลยนะคะ เป็นโฉนดคุดแดงนสสี่จนะคะ สามารถ ซื้อขายพร้อมโอนได้เลยนะคะ แล้วก็ติดถนนสาธารณะนะคะ แบบนี้ที่แหม่มยืนอยู่ตรงนี้นะคะ หน้ากว้างมากจาก เกือบตรงรถเลยนะคะ แล้วก็ถึงตรงนี้นะคะ มีเพื่อนบ้านล้อมรอบ มีเพื่อนบ้านล้อมรอบ มีน้ำ มีไฟฟ้านะคะ ทุกคน ไม่เปล่าเปลี่ยวนะคะ ไม่ได้แบบว่า เอ่อ โอ้โห อยู่คนเดียวอะไรอย่างนี้ไม่ใช่เลยค่ะ มีเพื่อนบ้านนะคะ ก็คือล้อมรอบเหมือนกันตรงนี้นะคะ ได้เลย
ใช่ครับผม
เดี๋ยวชมคลิป อ่า ที่ดินด้านในได้เลยนะคะ โอเค ขอบคุณมากเลยค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ วันนี้พามาดูที่ดินสองไร่นะครับ บ้านตะคร้อนะครับ แปลงที่ดินติดถนน สาธารณประโยชน์นะครับ หน้ากว้างมากๆเลยครับ อันนี้เราจะเดินไปดูหน้าที่ดินนะครับ เดินไปดูภายในที่ดินกัน พื้นที่ที่ดินเนี่ยปลูกมันนะครับ อันนี้น้องแหม่มกำลังยืนอยู่หน้าถนนหน้าที่ดินนะครับ อันนี้ภายในที่ดินนะครับ เขาปลูกมันเต็มพื้นที่เลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูท้ายที่ดินสักนิดนึงนะครับ ว่า เป็นยังไงนะครับ ในที่ดินมีต้นไม้ใหญ่นะครับ ให้ความร่มรื่นนะครับ ตอนนี้เราเดินมาถึงท้ายที่ดินนะครับ ปลูกมันนะครับ ที่ดินประมาณสองไร่นะครับ ติดถนนสาธารณประโยชน์หน้ากว้างมากๆนะครับ แล้วก็ไม่ไกลจากถนนใหญ่นะครับ ใกล้ตัวอำเภอโนนไทยนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ท้ายที่ดินแล้วนะครับ ตรงนี้ท้ายที่ดินนะครับ เนื้อที่สองไร่นะครับ ดินดีน้ำดีนะครับ เหมาะทำการเกษตรนะครับ หรือทำบ้านโคก หนองคลองนาได้เลยนะครับผม ภายที่ภายในที่ดินมีต้นไม้ใหญ่นะครับ ให้ความร่มรื่นสวยงามมากเลยครับผม เดี๋ยวเราไปด้านหน้าที่ดินกันนะครับ อากาศเย็นสบายมากเลยนะครับ ที่ดินแปลงนี้ราคาถูกมากนะครับ ใครสนใจเนี่ยรีบติดต่อมาได้เลยนะครับ มีต้นไม้ใหญ่หน้าที่ดินนะครับ
นะคะ
ตอนนี้น้องแหม่มเรียกแล้วนะครับ
สำหรับลูกค้าที่รับชมคลิปจนจบเลยนะคะ หากสนใจนะคะ ติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด แปด นะคะ หรือจะเป็น ไอ ดี ไลน์ นะคะ เบอร์โทรเช่นเดียวกัน ศูนย์ หก สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด แปด นะคะ แล้วก็ Facebook นะคะ Facebook ขายที่ดินและอสังหาทุกชนิดนะคะ แล้วก็ช่อง YouTube ค่ะ ช่อง YouTube จะเป็นช่อง NW Real Estate เจ็ดสิบแปด นะคะ แล้วทุกท่านนะคะก็จะได้รับชมคลิปสวยๆที่ดินทำเลดีๆแบบนี้นะคะ มีให้เลือกเยอะมากมายเลย หากสนใจแปลงนี้รีบโทรได้เลยนะคะ เพราะว่าแปลงนี้โฉนดพร้อมโอนค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ